สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการ ใช้อุปกรณ์สักเบื้องต้นนะครับการประกอบแล้วก็การสักเบื้องต้น ในชุดของเราก็จะมีเครื่องสักให้ไป2ตัว ตัวหนึ่งไว้สำหรับเดินเส้นตัวหนึ่งไว้สำหรับลงเงา ตัวเครื่องมีตัวเครื่องสัก มีหม้อแปลง แล้วก็ ฟุตสวิตช์ สายเกี่ยว แล้วก็เข็ม ใช้สำหรับเดินเส้นจะเป็นเข็มปลายแหลมนะครับ แล้วก็เข็มลงสี ลงเงาจะเป็นเข็มแบน วิธีการประกอบเครื่องนะครับ ก็คือนี่ตัวเครื่องที่ได้ไปเป็นอย่างนี้ แล้วก็มี ปลายด้ามจับ จะมีตัวแกนอยู่ข้างในอย่างนี้สำหรับติดกับตัวเครื่อง อย่างแรกเลยเอาปลายเนี่ยมามันจะไม่ได้ล็อกกัน เราก็ดูตรงที่มีขันหกเหลี่ยมเราจะมีหกเหลี่ยมให้ไปอยู่แล้วครับ ก็ออกมาประมาณจากตัวปลายให้เอาแกนเหล็กเนี่ยเลื่อนออกมาจากตัวปลายประมาณ1นิ้ว แล้วขันเนี่ยเอาหกเหลี่ยมขันเข้าไป เพื่อยึดติดกัน มันก็จะไม่หลุด เสร็จแล้วอันนี้คือปลายด้านปลายสำหรับใส่เข็ม ใส่เข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ยึดเอาหกเหลี่ยมขัน มันก็จะอยู่อย่างนี้รูปแบบนี้ ตัวเครื่องเรียบร้อย อันต่อไปเราจะเริ่มใส่เข็มเดินเส้นก่อนนะครับ แกะออกมาเข็มเดินเส้นจะเป็นอย่างนี้ปลายแหลมอย่างนี้ วิธีใส่ลงไปในปลายกระบอกเนี่ยปลายด้ามจับเนี่ย เราก็ปล่อยมันลงไปอย่างนี้เลยไม่ต้องไปยัดลงไปนะครับปล่อยลงไปเลย มันก็จะลงมาอยู่แบบนี้เลย เรียบร้อยพอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเรา ยึดตัวนี้เรียบร้อยใส่เข็มเรียบร้อย ตัวเครื่องจะเป็นอย่างนี้ แล้วจะมีจุกยางให้ไป แล้วก็ใส่จุกยางเนี่ยไว้สำหรับเพื่อยึดตัวเข็มกับตัวเครื่องใส่ลงไปตรงนี้ ใส่ไปเรียบร้อย เอาตัวเข็มเนี่ยด้านเข็มเนี่ยนี่คือที่ใส่เข็มเข้าไปนะครับกับตัวปลายกระบอกให้ยึดกับตัวเครื่อง ใส่เข้าไป คลายตัวนี้ออกก่อนแล้วมันจะใส่เข้าไปได้ตัวนี้คือตัวยึดตัวล็อก ปลายเข็ม พอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บอยู่อย่างนี้ เราก็ล็อกมันไว้ก่อน พอล็อกเสร็จ เราเอาเข็มเนี่ย เอาที่ห่วงที่ของปลายเข็มเนี่ยใส่ลงไปในลูกยางที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้ นี่ แต่ในขณะใส่ดูพอเราใส่ลงไปดู ตรงช่องของ ปลายสแตนเลสเนี่ยครับมันจะมีช่องเราดูเอาด้าน ที่มันมีตัวยึดเข็มเนี่ยขึ้นมาไว้ด้านบนอย่างนี้ แล้วก็กดนี้ลงไป มันจะแน่นหน่อย ยึดลงไปกับลูกยางมันจะอยู่แบบนี้ พอยึดลงไปเสร็จเรียบร้อย เรามาดูปลายเข็ม ดูปลายเข็มนี้ เนี่ยพอเรากดตัวนี้ตรงลูกยางเนี่ยดันลงเนี่ย เข็มมันจะเราจะเห็นเข็มปลายเข็มที่ยื่นออกมาจากปลายกระบอก มิลเราให้มันออกมาประมาณมิลครึ่ง ถึง2มิล เราก็คลายตัวนี้ คลายตัวล็อกแล้วปรับ ให้ออกมา พอเราเห็นเข็มที่ออกมาแล้วเราก็ล็อก ประมาณมิลครึ่งถึง2มิลแล้วก็เลื่อนให้มันเข้า พอเลื่อนเสร็จเราก็มาล็อกตัวนี้ ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราใช้หนังมีเราก็หนังยางธรรมดาทั่วไปครับ ใส่เข้าไปเนี่ย มันเป็นตัวยึดเพื่อไม่ให้เข็มมันสั่น ให้เข็มมันนิ่งกับตัวเครื่อง เครื่องสักนะต้องใส่หนังยางตลอดทุกครั้งที่เราสัก เอาหนังยางเราลงไปอย่างนี้ ตัวเข็มใส่ข้อลงไปกับฝั่งนี้ จะอยู่รูปแบบนี้ พอเรียบร้อยนี่คือเครื่องที่บอกพร้อมใช้งานแล้ว มีเข็มใส่เข็มเรียบร้อยเดินเส้น ต่อไป ตัวหม้อแปลงเราก็เสียบปลั๊ก ปกติ แล้วเปิดสวิตช์ ไฟก็จะขึ้น นี่คือค่าไฟครับ มันสามารถปรับไฟแรงไฟเบาทำให้เข็ม ตีเบาขึ้นหรือแรง ปรับตรงนี้ จะมีค่าไฟบอก นี่แล้วก็ เอาฟุตสวิตช์เสียบเข้าไป จะเป็นแจ็คอย่างนี้แล้วก็เสียบเข้าไปใต้ที่ปรับ แล้วก็สายเกี่ยวเสียบเข้าไป ก็จะอยู่อย่างนี้2ชิ้น ฟุตสวิตช์เนี่ย คือสวิตช์ที่บังคับการทำงานถ้าเรากด เครื่องก็จะทำงานอันนี้สายเกี่ยว เกี่ยวเข้าไปกับตัวเครื่องอย่างนี้มันจะมีเป็นอย่างนี้แล้วก็มีรูสำหรับของที่ตัวเครื่องอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ลงไป มันจะอยู่รูปแบบนี้ครับ พอเรา กด footswitch เนี่ย ตัวเครื่องก็จะทำงาน พอกดอีกทีมันก็จะหยุด โอเค หรือ footswitch บางตัวก็คือถ้าเรากดค้างมันก็จะทำงาน พอปล่อยยกเท้าออกมันก็จะ หยุดทำงานนะ นี้ ครับเอาไว้ที่เท้าเราของเราแล้วก็เหยียบให้มันทำงาน โอเค นี่คือการประกอบตัวเครื่องครับพร้อมใช้งานละ ค่าไฟตัวนี้ก็คือปรับ ให้เข็มทำงานให้ตีให้ตัวเครื่องเนี่ย สั่งให้ไฟให้เข็มตีแรงหรือเบาขึ้นอยู่กับไฟที่เราปรับตรงนี้ ถ้าปรับค่าไฟเพิ่มสูงเข็มก็จะตีแรงขึ้น โอเคครับต่อไปก็ วิธีการสอนสักเบื้องต้นนะครับ อย่างแรกเลย สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็เราจะมีหนังเทียมให้ไปสำหรับฝึกสักก่อนถ้ายังไม่ได้ฝึกสักกับคนจริงๆก็จะมีตัวฐานวาง จุกสี แล้วก็มีจุกสีนี้ให้ไป เอาจุกสีมาใส่ แล้วเราก็สีนี้คือสีที่ให้ไปครับ ก็เอาสีมาใส่ ใส่ไม่ต้องเยอะครับแค่ 3-4 หยดพอ ก็สักรูปได้แล้วรูปหนึ่ง อันนี้เป็นแบบ คือผมวาดเมื่อกี้ เป็นรูปใบโพธรรมดา ต่อไปแล้ว พอเราได้แบบเสร็จปุ๊บ มีแบบที่เราสักแล้วปริ้นมาจากอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ตามครับแล้วก็เอากระดาษลอกลายมา จะมีให้ไปอย่างชุดอยู่แล้ว เอาแบบว่าวางลงไปบนกระดาษลอกลาย เสร็จแล้วเราก็วาดตามแบบของเราวาดตามเส้น ที่เรามีแบบอยู่แล้ว พอวาดเรียบร้อย วาดเรียบร้อยนี่คือด้านแบบของเราพอเราวาดกับกระดาษลอกลายเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเส้นขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง ไว้สำหรับแปะแบบคือแปะบนหนังคนก็ได้แปะบนหนังคนหรือว่าถ้าเกิดเราจะฝึกสักก็แปะบนหนังเทียม ได้เหมือนกันกระดาษลอกลายออกไป อันนี้เราฝึกใช้ลองบนหนังเทียมนะครับ เราแปะแบบเราได้แบบที่ลอกเรียบร้อยแล้ว ก็เอาน้ำยาลอกลายเนี่ยหรือเดตตอก็ได้ครับเดตตอผมใช้เดตตอในการลอกลายเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อซื้อได้ตาม ร้านขายยาทั่วไป ก็เทใส่ฝานิดนึง ใช้ไม่ต้องเยอะครับแล้วก็ทาไปบนตรงพื้นที่ที่เราจะแปะแบบที่เราจะสัก ทาลงไปเลย ถ้าเป็นบนเนื้อข้นก็ทาลงไปบนเนื้อข้นเลยได้ครับ พอทาเสร็จปุ๊บ เราเอาแบบของเรามาเนี่ยตัดตามขนาด ให้พอดีกับรูปที่เราจะแปะ ทาน้ำยาเดตตอลลงไป แล้วก็วางแบบลงไป กดทีเดียว แล้วลอกออกครับ ก็จะได้แบบรองลงไปบนหนังเทียมเมื่อกี้ที่เราแปะ พอได้แบบอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เราใช้เนี่ยเราใช้ตัวเครื่องเราก็หยิบเครื่องขึ้นมา จุ่มสีที่เราหยอดลงไปในจุกสีเรียบร้อย จุ่มสีลงไป ทีนี้ก็จะมีสีอยู่บน ปลายกระบอกเราแล้ว เราก็เริ่มสักได้เลย ก็เหยียบฟุตสวิตช์ใช้เท้าเหยียบฟุตสวิตช์ นี่ ก่อนเราจะสักก็เอาวัสลีนทาวัสลีนทั่วไปครับวัสลีนทาผิวหรืออะไรก็ได้ เอาทาลงไปบนแบบมาก่อนเพื่อกันสีที่เราไม่ได้ให้มันติดมันจะได้ไม่เปื้อนเลอะเทอะ เรียบร้อยเสร็จ เราก็เหยียบฟุตสวิตช์ พอเราลากเส้นเสร็จปุ๊บก็ซับ กระดาษทิชชู่เช็ด ก็จะมีเส้นก็จะขึ้นมาตามนี้ พอเสร็จเรียบร้อยก็เช็ด ครับ ทีนี้เราสักเสร็จก็จะขึ้นมานะครับ พอถึงค่าลงสีเราก็แค่เปลี่ยน ตัวนี้เอาเครื่องอีกตัวหนึ่งที่เราประกอบเหมือนกันเลยแต่เปลี่ยนปลาย เป็นปลายสำหรับใช้ลงสี เพื่อเป็นปลายแบนๆอย่างนี้ ใส่กับเข็มแบบนี้ครับ เข็มแบน เพื่อใช้ลงสี ขั้นตอนก็เหมือนกันทุกอย่าง โอเคครับ